ครับผมเภสัชกรแพทย์จีนธีรพงศ์ตั้งอลังวงศ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์วากาวากาชินะครับ โดยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจของผมเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยผู้ที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะครับไซนัสอักเสบนะครับ มีน้ำมูกไหลในช่วงเช้านะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยได้เป็นอย่างดีนะครับ
เอเองเป็นคนที่แบบแพ้ฝุ่นรุนแรงมากเลย คือวันไหนที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นมาร้อยกว่าเนี่ยคือแบบว่าหายใจแทบจะไม่เข้าแล้วก็หน้ามืดแบบหายใจไม่ได้เลยอย่างนั้นเลยดีกว่า คือพอเอได้สเปรย์ตัวนี้ฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้น ห้า นาทีคืออาการดีขึ้นคือจะเริ่มหายใจได้จากน้ำหูน้ำตาที่มันไหลออกมาคือมันก็เริ่มหายไปนะ
วากาวากาชินะครับ มีสมุนไพรที่สำคัญอยู่ สอง ตัวนะครับ เอียดจีฮัว จินหยินฮัวนะครับ สรรพคุณของสมุนไพร สอง ชนิดนี้เนี่ยจะสามารถลดอาการอักเสบนะครับ แก้ภูมิแพ้น้ำมูกไหล หายใจไม่สะดวกนะครับ ทำให้เราสามารถหายใจได้โล่งขึ้น เป็นสมุนไพรที่มาจากธรรมชาติทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
คือเป็นภูมิแพ้มาเกือบตลอดทั้งชีวิตค่ะ อากาศเปลี่ยน เจอฝุ่นละออง พอเข้าห้องแอร์สักพักก็จะเริ่มรู้สึกคัดจมูก สักพักก็จะมีน้ำมูกตามมา ใช้ยาตั้งหลายอย่างมาก็คือไม่หายอย่างมากก็แค่ช่วยบรรเทาตามอาการ พอมาเจอตัวนี้ค่ะ วากาวากาชิตัวนี้ หลังจากใช้ครั้งแรกคือรู้สึกเลยว่าจมูกมันโล่งมาก เวลานอนตอนกลางคืนก็คือนอนหลับได้นานขึ้นไม่ต้องตื่นขึ้นมาแบบหายใจไม่ออกนะคะสำหรับคนที่มีอาการภูมิแพ้คัดจมูก แสบคอไอบ่อยๆ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ วากาวากาชินะคะ